สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นรอบที่2กับลำที่2นะครับผม งานหล่อๆวิ่งวิ่งสไตล์อเมริกานะฮะสไตล์วัยรุ่นอเมริกานะครับผมกับล้อเวล นะครับล้อเวลกับยางยีราฟตัวสูง265 60 18นะครับ265 60 18นะครับ ลำนี้ พิเศษใส่ไข่ตรงที่ขอเป็น ล้อ9นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อเลยนะครับ9นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อเลยก็สามารถ สลับยางสลับล้อได้นะครับเพื่อ ยืดอายุของยางขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับผม นะจัดให้ครับกับ9นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะครับ ตัวนี้ล้อเวลนะครับเสร็จเรียบร้อย นะฮะแล้วก็ของแถมอุปกรณ์ต่างๆนะฮะมีให้เลือกสรรมากมายนะครับผมสีม่วงกับสีเหลืองตัดกันสวยงามเด่นๆไปเลยนะครับก็ ฝาครอบเบรกนะฮะ น็อตล้อปลอกกันสั่นนะครับจุ๊บลมถ่วงยางเรียบร้อยนะฮะแต่คุณลูกค้าเบิก อุปกรณ์แต่งเสริมนะครับก็เป็นฝาปิดดุมสีม่วงนะครับแล้วก็น็อตไทเทเนียมนะครับดูใกล้ๆเห็นไหมเอ่ย น็อตไทเทเนียมไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะฮะแต่ใส่แล้วเท่นะครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งลำนะครับ ก็9นิ้วครึ่งประมาณนี้ครับไม่ล้นนะฮะเข้าด่านได้ใสๆ ไม่ขัดใจลุงจ่าแน่นอนนะครับผม9นิ้วครึ่งสลับยางได้ด้วยนะครับ วันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากชลบุรีกันเลยทีเดียวขอบคุณมากๆเลยครับเดินทางมาใส่ล้อกันถึง ลำลูกกากันเลยทีเดียวนะฮะก็ขอบคุณพี่ๆนะครับผมที่ให้การเอ็นดูเมตตาสงสารนะฮะ <laughs> มาเปลี่ยนล้อเป็นแม็กเปลี่ยนยางกับเรานะครับผม นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ หล่อๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะท่านไหนนะครับชอบสไตล์เวลเงาวิ้งวิ้งนะครับแล้วก็อยากได้ล้อเท่ากันทั้ง4ล้อตอนนี้จัดให้ได้แล้วนะครับ9ครึ่ง4ล้อ จัดให้ได้เลยนะฮะล้อเวล นะครับแบบนี้แล้วก็ ดัมเบรกด้านหลังนี่เก็บ รายละเอียดในส่วนของสนิมที่เก่าๆมาเกาะมานะฮะก็ขัด ล้างให้เรียบร้อยทำสีพ่นสีใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะใหม่วิ่งทั้งชุดไปเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาล้นไม่เอ่ย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะก็ เอาแบบว่าขับสบายๆเดินทางออกต่างจังหวัดเจอด่านก็ยิ้มหวานๆได้สบายๆนะครับผ่านด่านได้รอๆไปเลย นะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ลำนี้มีท่อด้วยช่างไปไหนช่างสตาร์ทเครื่องให้ผมหน่อย ฟังเสียงท่อหน่อย เป็นท่อออกท้ายได้สีนะครับของพี่บอย ECU นะครับเป็นงานเลเซอร์ปลายเรียบร้อยนะครับรุ่นใหม่เป็นตัวเลเซอร์ปลาย นั่นแบบนี้เลย นะฮะ เสียงแบบนี้ พี่ๆนะหลายท่านถามผมว่าไม่ได้รีวิวท่อเลย นะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าลำไหนมีเปลี่ยนท่อผมจะรีวิวท่อให้ฟังนะครับ ฟังเสียง ฟรีเครื่องก่อนเสียงกรอประมาณนี้นะครับอันนี้เครื่องเดิมเลยนะครับท่อยิงตรงจากเทอร์โบลงมาเลยนะครับ รถเดิมๆเครื่องเดิมดังประมาณนี้นะครับ อ่ะ เอาหน่อยครับ โอเคนะประมาณนี้ครับก็ท่อนี้รับประกัน1 ปีนะครับผม นะฮะนี่ สัญลักษณ์แบบนี้เลยบอย ECU เลเซอร์ปลายด้วยนะครับเลเซอร์ปลายได้สีแบบนี้นะครับ นะสวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ช่วยแชร์นะครับก็ตอนนี้ ใน YouTube ก็มีพี่ๆนายหลายท่านติดตามกันอยู่นะครับก็พยายามจะลงคลิป ใหม่ๆอยู่เสมอนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับโอเคจบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวส่งมอบงานคุณลูกค้าก่อน นะครับอย่าลืมนะฮะ ยีราฟแท้ยีราฟซิ่งตัวสูงสายหมอบยางบางเรียนเชิญได้ที่ร้านนะครับผมคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนละกันสวัสดีครับ